สวัสดีครับ พบกับสวนเกษตรครูนิคม ชมสวนเอเดนอีกแล้วนะครับ วันนี้อยากเสนอ ต้นโคโลคาเซียอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ เป็นโคโลเซียชื่อว่ามาเดล่านะครับ ต้นนี้มี story นิดนึงคือเพื่อนที่ ปลูกด้วยกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อนเป็นเพื่อนกันมานานนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหเป็น 20 กว่าปี จะ 30 ปีแล้วครับ ก็รักต้นไม้มาก ก็แนะนำแบ่งปัน มาให้ปลูกนะครับ ต้นนี้มี โคโลคาเซียมาเดล่านะครับ มาเดล่า เป็นต้นไม้ โคโลคาเซียชนิดหนึ่งที่ผมชื่นชอบ อีกชนิดหนึ่งนะครับ มันมีความสวยงามมีเสน่ห์ มากนะครับ ดูลักษณะของใบมันจะเป็นลักษณะสี ถ้าเกิดโดนแดดคงน่าจะดำนะครับ แต่บ้านผมเนี่ย มีพื้นที่จำกัดนะครับ ในการที่จะมีแสงแดดเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย แต่ว่าลักษณะของใบมันจะเป็นใบลักษณะยาวๆอย่างนี้ครับ แล้วด้านข้างใบก็จะเป็นใบพริ้วๆนะครับ มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ใบมันจะทิ้งตัวลงไป มันจะไม่ตั้งหรือมันจะไม่งอเหมือนกับ โคโลคาเซียชนิดอื่นนะครับ มันก็เลยมีเสน่ห์นะครับ ในช่วงใบแรกๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ใบแรกๆก็จะเป็นสีเขียวๆ เขียวอ่อนเขียวแก่ไล่มานะครับ เขียวอ่อนเขียวแก่ไล่มา แล้วก็มันจะค่อยๆพอมันอายุ มันเริ่มโตขึ้นมันก็จะเป็นสีเข้มๆ แล้วก็มี เขียวเข้มๆแซมๆอยู่นะครับ เป็นลักษณะใบด้านๆนะครับ ใบมันด้านมันจะไม่มีความมันเงาอะไรนะครับ แต่มันมีความสวยงามคือลักษณะก้านก็สี น้ำตาลเข้มๆเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอาไม้นะครับใส่กระถางเนี่ย มาประคับประคองไม่ให้เวลาลมพัดมาแรงๆนะครับ มันจะได้ไม่โยกเยกไปนะครับ แล้วดูสิครับผมปลูกต้นนี้นะครับได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆดู นะครับ ดกมากครับ มีไหลเต็มไปหมดเลยครับ ไหล เยอะมากนะครับ จนตอนนี้ผม ยังติดภารกิจหลายอย่างอยู่นะครับ ยังไม่มีเวลาที่จะขยายพันธุ์แล้วก็เอาไหลนะครับ พวกนี้นะครับ ไปขยายใส่ขวดหรือว่าใส่ กระถางนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงครับ พอมีเวลาเดี๋ยวผมจะ ขยายมันให้มันได้จำนวนนะครับ เพื่อที่จะ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าผม เลี้ยงแล้วก็รู้สึกชอบตัวหนึ่งเลยนะครับ โคโลคาเซีย นะครับ โคโลคาเซีย ต้นนี้นะครับ ชอบมากครับ มิโดริ มิโดริ ไม่ใช่ไหม มาเดล่า มาเดล่า ขอโทษทีครับ มาเดล่า ครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมีกำลังใจที่จะทำคลิป ที่จะแนะนำกับเพื่อนๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ